สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะ ยูสคาร์ครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ อยู่ที่นะครับ SP Center Car นะครับ มีรถกระบะนะครับ สีสวยๆด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ วันนี้จะพามาลดราคานะครับ เจ้าตัว Isuzu นะครับ All New D-Max 1.9L นะครับ Space Cab Highlander นะครับ ปี 2017 นั่นเองนะครับ ไมล์ใช้งานไปเพียง 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ราคาหน้าป้ายนะฮะอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ราคาพิเศษเลยเพียง 475,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 475,000 บาท ไมล์60,000 นะครับ รถปี 17 ตัวรองท็อปด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Highlander คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว All New D-Max คันนี้ 1.9 นะครับ L นะครับ ตัว Highlander Cab นะครับ เกียร์แมนนวลปี 2017 ไมล์60,000 โลนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่อง 1.9 DDI Blue Power แล้วนะครับนะ ไฟหน้าเขาให้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ไฟลูกแก้วนะครับ ใสๆนะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นนะครับ สีโครเมียม2ชั้นแบบนี้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ อย่าลืมนะราคาหน้าป้าย 500,000 กว่าบาทนะครับ คลิปนี้พิเศษพิเศษเลยนะครับ ลดราคานะ เหลือ 475,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ เป็นตัว Highlander ด้วยไมล์น้อยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสีแบบ สีพิเศษค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะฮะ ตัวรถเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆ สีจะออกสีฟ้านะครับ สีฟ้าม่วงนะครับผม ยางจะได้เป็นยางยี่ห้อฮังกุกนะครับ นะครับสายยางนะครับ 24570R16 นะครับผม นะ ได้เป็นยางปี 2019 นะครับล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ สีอลอย นะฮะดิสเบรกช่วงลงช่วงล่างนะฮะลูกค้า เดิมๆนะครับ ไม่มีจมน้ำมานะฮะลูกค้านี่เลยนะครับ บันไดข้างนะฮะเดิมๆนะครับ สวยๆนะฮะกระจก ก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย ล้อเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะกุญแจรีโมทนะครับนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย นะฮะนี่เลยรถเดิมๆสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะคันนี้จอดอยู่ที่ SP Center Car นะฮะเสรีไทย 70 หน้าปากซอยเลยนะครับ ในส่วนตัวด้านท้ายนะไฟท้ายของเขานะครับไฟหรี่ไฟเบรกจะเป็น LED นะครับ ไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะฮะลูกค้านะครับ นะตัวรถเดิมๆเลยสวยๆนะครับ ราคาพิเศษด้วยนะครับผมนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับ FC สาวก Highlander นะครับ 1.9 All New นะราคาพิเศษมากนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลยนะฮะลูกค้า นี่นะครับ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับนะคิ้วตัวเคปเป็นอาร์ตเดิมๆ กิฟๆเลยนะครับ อ่ะไปดูภายในกันต่อนะครับผม ในส่วนของตัวภายในนะครับ จะเป็นตัว cab เปิดได้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็น Open Cab นะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สวยๆนะรายละเอียดตัวรถเดิมๆ ไม่มีแบบย้อมแมว ไม่มีแบบตัดต่อ Modify ตัวเครื่องยนต์และก็ตัวบอดี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับกว้างๆนะฮะกว้างๆเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะไม่เชื่อราคาหน้าป้าย 535,000 บาทนะครับนะพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เหลือเพียง 475,000 บาทเท่านั้นนะครับไมล์60,000 โลนะลูกค้ารถเจ้าของลำดับที่ 2 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ นะ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่พวงมาลัย 3 ก้านนะครับ จอนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ในส่วนตัวไมค์ก็จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่นะครับผมสวยๆไมล์60,366 กิโลนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ เครื่องเสียงรองรับในส่วนตัว CD MP3 FM AM USB Bluetooth ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะลูกค้า นะครับ ย้ำอีกครั้งนะราคาพิเศษสุดๆนะคลิปนี้ 475,000 บาทเท่านั้นนะครับ 475,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ6เอ้ยประมาณ 9,000 นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย นะแก้มเดิมๆสวยๆนะฮะแบบนี้เลยนะฮะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มตัวเป็นตัวเครื่องนะฮะดีเซลขนาด 1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับนะเป็นตัวเทอร์โบด้วยนะครับผม นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ นะ Isuzu D-Max All New Highlander นะครับ ราคาประหยัดมากคันนี้นะครับ นะฮะ Isuzu D-Max 1.9L นะครับ ปี 2017 เกียร์ manual นะครับ Highlander นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันราคา 475,000 บาทนะครับไมล์60,000นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ